บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อปากแดงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีประชาชนเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลขณะเดียวกันมีหนุ่มใหญ่เดินเท้าเข้าไปในบริเวณวัดเมื่อสังเกตที่คอถึงเอวได้แขวนรูปประคำและพระเครื่องจำนวนมากเดินเข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อปากแดงท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ค้าต้องหันมามองไปทางเดียวกันด้วยความอยากรู้ว่าทำไมถึงได้ห้อยพระเยอะขนาดนี้ จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามทราบชื่อคือนายเรืองชัยกลมพานอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดปทุมธานีพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าตนเองมีอาชีพขับรถแท็กซี่และวันนี้ได้มาที่จังหวัดนครนายกจึงมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงโดยตนเองมีความเชื่อและความศรัทธาในองค์พระทุกองค์ศรัทธาองค์ไหนก็เอามาห้อยคอและแขวนแบบนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้ว รวมทั้งหมดที่คอกว่าห้าร้อยห้าสิบองค์มีน้ำหนักประมาณสิบแปดกิโลกรัมเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองและคนถามบางคนก็เข้ามาขอถ่ายรูปคู่หากจะถามว่าอายไหมก็ไม่อายเพราะมีความศรัทธามากกว่า เนรมิตมงคลกิติการรายงาน พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกพร้อมนายศิริวัฒน์ปุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่พร้อมของกลางยาบ้า สี่แสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย เม็ดและจับกุมผู้ต้องหาคือนายปรัชญาอายุสามสิบสามปีชาวจังหวัดอุตรดิตถ์โดยจับกุมได้พร้อมกับของกลางยาบ้าที่ซุกซ่อนภายในบ้านเช่าเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์พร้อมอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดศูนย์หนึ่งกระบอกกระสุนห้านัดและยึดรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวอีกหนึ่งคัน โดยก่อนการจับกุมตำรวจสภ.วังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าทำการรักษาตัวและเสียชีวิตจากนั้นจึงเข้าสอบสวนจนทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายนพรัตน์อายุสามสิบเก้าปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนสี่นัดเกิดเหตุบริเวณสะพานคลองส่งน้ำชลประทานหมู่ที่เก้าตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยผู้ตายมีพฤติการเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมและเส้นทางบริเวณที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวเข้าออกบริเวณที่เกิดเหตุและมีหลักฐานแน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุคือนายปรัชญาจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับและเข้าจับกุมตัวได้ที่บ้านเช่าโดยจากการตรวจค้นภายในบ้านเช่าพบยาบ้า สี่แสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย เม็ดของกลางซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกสีเขียวในตู้เสื้อผ้านอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนที่ใช้ยิงนายนพรัตน์เสียชีวิตจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดี นายปรัชญาผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายนพรัตน์เนื่องจากมีความขัดแย้งในการค้ายาเสพติดโดยมีการนัดพูดคุยแต่ไม่สามารถตกลงกันได้จึงใช้อาวุธปืนยิงก่อนที่จะหลบหนี นาคาคารดำรายงาน ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามโดยนาวาเอกแสนไทยบัวเนียมรองผู้อำนวยการสอนชนจังหวัดสตูลได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่บริเวณชายฝั่งปลายแหลมด้านทิศเหนือของเกาะยาวหมู่ที่หนึ่งตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลจึงส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตชดตำรวจน้ำด่านศุลกากรสตูลและฝ่ายปกครองจากการเข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยบริเวณที่ได้รับแจ้งพบถังแกลลอนสีน้ำเงินขนาดสามสิบลิตรจำนวนสองใบวางอยู่ชายทะเลด้านในบรรจุยาไอซ์จำนวนสิบถุงรวมสิบกิโลกรัมแต่ไม่พบตัวผู้กระทำผิดหรือผู้แสดงตนเป็นเจ้าของจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางและมอบหมายให้ตชดสี่สามหกเป็นหน่วยดำเนินการตามกฎหมายและทำการขยายผลหาแหล่งที่มาต่อไป นิตยาแสงมณีรายงาน เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเชฟโรเลตสีบรอนซ์ด้านหลังบรรทุกกระสอบปุ๋ยขี้ไก่กว่าหนึ่งร้อยกระสอบเสียหลักพลิกตะแคงข้างชนต้นไม้สภาพด้านหน้ารถพังยับกระจกแตกล้อด้านหน้าซ้ายระเบิดยางล้อหลังซ้ายแตกเพลาล้อหลุดเสียหายและตกลงไปข้างถนนจนสิ่งของกระจัดกระจายราวกั้นซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการเสียหายหลายต้นแต่เบื้องต้นนั้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด สอบถามนายจ้างชื่อว่านายโต้งอายุสี่สิบปีซึ่งนั่งมาข้างคนขับเปิดเผยว่า ตนเองนั่งมากับคนขับชื่อนายชาติอายุสี่สิบเอ็ดปีจากบ้านบ่อทับใต้อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้านหลังรถบรรจุกระสอบขี้ไก่มาเต็มคันรถเพื่อจะนำมาส่งให้กับลูกค้าในเขตพื้นที่อำเภอลานสักเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุล้อด้านหน้าเกิดระเบิดยางแตกทำให้รถเสียหลักไปชนกับแนวกั้นราวข้างทางทำให้รถพลิกตะแคงข้างไปชนกับต้นไม้ ครั้งนี้ถือว่าโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทั้งนี้คาดว่าแม่ย่านางรถคงจะช่วยให้แคล้วคลาดนอกจากนี้ยังพบตัวเลขที่ต้นไม้คล้ายกับเลขแปดสิบด้วย สำเนาทองศรีรายงาน พระครูวิไลธรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือพระอาจารย์โชติเจ้าวัดวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามประธานสวนพุทธธรรมนำไทยพาใจเป็นสุขในพระสังฆราชุปถัมภ์บ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะศิษยานุศิษย์เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำนวนหนึ่งเครื่องพร้อมกับอุปกรณ์มูลค่ารวมกว่า สองหมื่น บาทให้แก่พันตำรวจเอกพงศ์กรศรีสุวรรณผู้กำกับสภ.วังหินเพื่อใช้ในการปฏิบัติราชการในการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนเป็นการแบ่งเบาภาระงบประมาณของทางราชการและเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ช่วยเหลือประชาชนโดยมีข้าราชการตำรวจสภ.วังหินเข้าร่วมรับมอบ บุญทันทุศรีวันรายงาน